คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast เวลาที่ทำงานหรือทำกิจกรรมอะไรสักอย่างมาเป็นเวลานานๆรายละเอียดต่างๆของสิ่งที่ทำนั้นอาจจะมีเยอะมากมายจนเราลืมจดจ่อกับเป้าหมายแรกที่เราตั้งใจทำ ลืมไปว่าที่เราทำอยู่นั้นทำไปเพื่ออะไรกัน ผมเองก็เป็นเหมือนกันครับมีหลายครั้งที่ผมฝึกฝนตัวเองจนลืมไปว่าผมกำลังทำเพื่ออะไรกันแน่ แต่วันนี้ผมมีตัวอย่างของบุคคลที่ไม่ลืมเป้าหมายของเขา และทำตามเป้าหมายได้สำเร็จครับ ในพระคัมภีร์เล่าถึงเรื่องราวการไถ่บาปของพระเยซู ที่พระองค์ลงมาในโลกเพื่อไถ่เราทุกคนให้รอดตามเป้าหมายเป้าประสงค์ของพระบิดาในสวรรค์ครับ บนเส้นทางของพระองค์มีทั้งมารที่เข้ามาทดลอง การดูถูกจากพวกฟาริสี การทรยศจากยูดาส และการถูกทรมานร่างกายจากทหารโรมัน สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ดูแล้วน่าลำบากใจทั้งสิ้น แต่พระเยซูเองไม่เคยละการจดจ่อจากเป้าหมายของพระองค์เลย และในที่สุดพระองค์ถูกตรึงบนกางเขน และกล่าวว่าสำเร็จแล้ว และในวันที่3พระเจ้าทำให้พระองค์ฟื้นขึ้น เพื่อประกาศว่า พระเยซูมีชัยชนะเหนือความบาปและความตาย พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ในท้ายที่สุดพระองค์ก็ได้กลับไปอยู่กับพระบิดาในสวรรค์ เป้าหมายของพระเยซูสำเร็จแล้วครับ เรื่องราวของพระองค์เป็นสิ่งที่ทำให้ผมต้องย้อนกลับมาถามตัวเองว่า วันนี้เป้าหมายของผมคืออะไร และผมเดินมาถึงจุดไหนของเป้าหมายแล้ว หรือจริงๆผมทำเป้าหมายตกหล่นไประหว่างทางหรือเปล่า ผมควรจะต้องกลับมาทบทวนเป้าหมายของผมในสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่เสมอ ถึงคำอธิษฐานที่ได้บอกกับพระเจ้าตั้งแต่วันแรก ก่อนที่จะลงมือทำ ว่าขอฝากเป้าหมายของผมไว้ในการดูแลของพระองค์และขอให้พระองค์ทำให้มันงอกเงยเติบโตขึ้น ก่อนนอนคืนนี้ เรามาจดบันทึกเป้าหมายที่เราตั้งใจจะทำกันดีไหมครับ แล้วมาเช็ครายการดูว่าคุณต้องทำอะไรเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้น มาดูกันว่ายังมีอีกกี่รายการที่เราจะต้องทำ และฝึกฝนเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย สิ่งสำคัญของการตั้งเป้าหมายคือ คุณต้องไม่หยุดวิ่ง คุณต้องอดทน คุณต้องกล้าที่จะออกจากความสบายบ้าง และอธิษฐานขอกำลังจากพระเจ้า ผมเชื่อว่าคุณเองได้มอบเป้าหมายของคุณไว้กับพระเจ้า และวันไหนที่คุณหลงลืมไปว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร คำอธิษฐานที่คุณได้ร้องขอจากพระเจ้า จะเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาเตือนหัวใจของคุณให้จำได้ครับ และไม่เพียงเท่านั้นนะ แต่คุณจะจดจำได้ด้วยว่าที่ผ่านมาทั้งหมด พระเจ้าทรงอยู่กับคุณในทุกกระบวนการ ในทุกขั้นตอนที่คุณเติบโตขึ้น และผมรับรองว่าถ้าคุณตั้งใจจดจ่อที่พระองค์ และเป้าหมายที่คุณมอบไว้กับพระองค์ วันหนึ่งครับ ความสำเร็จจะมาถึงคุณได้ และคุณจะรู้ได้ทันทีว่า นี่คือความสำเร็จที่พระเจ้าประทานให้ และเมื่อมันมาถึง คุณจะกล่าวได้เต็มปากเหมือนกับพระเยซูครับ ว่าสำเร็จแล้ว หวังว่าเป้าหมายที่คุณตั้งไว้จะสำเร็จนะครับ พระเจ้าได้เริ่มต้นการดีไว้ในคุณแล้ว ผมเป็นกำลังใจให้ครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ